มีการเอาไม้เนี่ยเป็นทางขึ้นลงนะ ดูใช่
ใช่เหรอ อืม
ใช้ไม้เพื่อเป็นทางขึ้นลงนะ ไม่ใช่น้ำนะพี่พี เอฟ ซี ดูดิ เป็นคราบบางอย่างที่มันคล้ายๆโลหิต นะ ผมไม่สามารถแบบว่าดูแบบแนว
กลิ่นแรงมากเหม็นสาบมาก
แนวเก่าๆด้วย แล้วก็ บ้านเนี่ยไม่ใช่หลังเล็กๆเลย บ้านเนี่ยหลัง
สวัสดีค่ะกับสวัสดีพี่พี
สวัสดีครับผม
เอฟ ซี คุณลุงคุณป้าที่น่ารักทุกๆท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเดินทางสไตล์อ๋อมแอ๋มนะคะพี่ๆวันนี้นะคะอ๋อมก็มาเข้าป่าเช่นเคยเลยแต่ว่ามากับช่องของ
สวัสดีครับผมเล็กจากช่องพี่แฝดพาไปเรื่อย วันนี้ก็เป็นแขกรับเชิญอีกคนหนึ่งที่เข้ามา collab กับอ่าเดินทาง ช่องเดินทางสไตล์ออมแอมด้วย วันนี้ผมสองคน จะเข้าไปที่อ่าบ้านร้างที่น้องอ๋อมเคยเข้าไปนะ ตัวผมก็เคยเข้าไปเหมือนกัน เพราะว่าก่อนหน้านี้น้องอ๋อมเข้าไปนะก่อนเข้าไปก่อนผมนะไปเจอเป็นเหมือนมีพระข้างในใช่ปะมีพระนอนอยู่ในบ้านร้างหลังนี้
ใช่
ไม่รู้ว่าที่ปล่อยร้างเนี่ยเป็นเพราะว่ามีอาถรรพ์หรือว่าความเฮี้ยนความน่ากลัวอะไรหรือเปล่า หรือเจ้าของ เป็นแบบอ่าพวกเป็นพระแล้วก็เสียชีวิตหรือเปล่า หรือไม่ก็เป็นเหมือนกับอ่า คอยดูแลดูแลที่นี่หรือเปล่าพวก
อืม
สิ่งสิ่งเรามองไม่เห็นอ่ะ อ่าพวกเจ้าเจ้าป่าเจ้าเขาหรือว่าเป็นผีป่าหรือว่าอย่างนี้หรือเปล่าวะ
วันนี้อ๋อมก็เลยเออ วันนี้อ๋อมก็เลยชวนพี่เขามาด้วยเพราะว่าเห็นพี่พี เอฟ ซี นะบอกว่าให้มาชวนพี่แฝดไปด้วยเนาะวันนี้ก็ได้ชวนมาเรียบร้อยแล้วนะวันนี้ก็พอดีเวลาว่างตรงกันนะจริงๆชวนพี่เขานานแล้วพี่เขาก็เพิ่งว่างวันนี้ด้วย
ใช่ อืม งานงานที่ไร่ก็ยุ่งพอสมควรไง
ก็ อืม โอเควันนี้พี่แฝดเล็กมาคนเดียวนะพี่แฝดใหญ่พี่แฝดใหญ่ไม่ได้มาพี่แฝดใหญ่ช่วยพ่อทำงานที่ไร่เนาะ
อืม เดี๋ยววันนี้เราพวกเราสองคนจะพาพี่พี เอฟ ซี ไปดูว่าบ้านร้างหลังนั้นตอนนี้ที่น้องออมเคยเจอเป็นพระเนี่ยวันนี้จะเจอกันหรือเปล่าหรือ อาจจะเป็นภาพดวงตาที่ทำให้ อ่ามองเห็นภาพนั้นหรือเปล่านะ
อืม
หรืออาจจะเป็นวิญญาณก็ว่าได้พี่นะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะพี่นะก็ขอให้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลใครเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้เราไม่บังคับพี่พี่นะ ก็ขอกำลังใจให้ช่องเดินทางสไตล์ออมแอมแล้วก็ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยๆทุกคนนะให้เราสองคนปลอดภัยแล้วก็ วันนี้เราจะ ทำคลิปออกมาให้เต็มที่สุดให้ทุกคนได้ดูได้เห็นกันว่าจริงหรือไม่จริงทุกคนนะไปทุกคนเดินทางกัน
นี่ก็ให้พี่ พี่เล็กนำทางไปเลย ก็
ก็ต้องบอกว่าฝนเพิ่งจะตกไปนะ
อ่า
ฝนเพิ่งจะตกไปเนี่ยค่อนข้างที่จะชื้นแล้วก็แบบยุงเยอะมากตอนนี้พี่ ยุงเยอะจริงๆนั่งอยู่ในบ้านนั้นแล้วก็ก่อไฟหนึ่งกองนะเพื่อไล่ยุงนะ
อ่าใช่
ดูบรรยากาศรอบๆดิแสงมันออกนะแต่ว่ามัน
ชื้น
ใบไม้ใบไม้มันหนาใช่ป่ะพอมัน
ชื้นมาก
ใบไม้มันหนาปุ๊บทีเนี้ยแสงที่มันลงไม่ได้ไง แล้วทำให้เกิดยุงเยอะมาก
วันนี้ปลอดภัยหายห่วงนะ วันนี้มี พี่แฝดมาด้วยนะ เขามีวิชาอาคมนะคนเนี้ย เขามีของนะ
ก็พอมีอยู่นะ
ไม่รู้มีอะไร
สิทธิ์สิทธิ์พรานหารนะ
<laughs> สิทธิพันหาร
ใช่พรานหารให้ของดีมานะ
อ๋อยังไม่เคยเจอพันหารเลย
อืม
พาไปแนะนำหน่อยได้ไหม
ได้นะแต่ไม่ค่อยเจอเขาหรอกเพราะอย่างนี้เขาป่าเขาเป็นพรานที่แบบ
อืม
อยู่ในป่ามากกว่าอยู่ในแบบที่แบบ ทั่วไปไง
โอ้ ชื้นมาก
ดีมากที่สุด
ก็ใกล้ถึงแล้วเนาะ จริงๆแล้วเดินเรามาเดินมาถึงแล้วแหละ
ใช่ใช่
ก็เปิดคลิปกันอยู่
เปิดคลิปก่อน
เราเดินมากันสักพักแล้วตั้งนานแล้ว
ใช่ อย่างเงี้ย
อ่า อันนี้จะเป็นทางลัดใช่ไหมพี่อ๋อมไม่เคยไปทางนี้เพราะว่า
ใช่ใช่
ลงไปแต่ข้างล่างนะ แล้วข้างล่างเนี่ย จะเจอ เหมือนเป็นกุฏิร้างเนาะ
อืม
ตรงข้างล่างอะ
มันไม่ไม่กุฏิหรอกเหมือนบ้านหลังหนึ่งเลยแหละ
เหมือนบ้านเนาะ
อืม
ทำก็ยังไม่เสร็จแล้วก็ปล่อยร้าง
ระวังระวังนะ ดูพื้นนะเดินอ่ะมันพวกสัตว์ป่าอันตราย สัตว์ที่มันอยู่กับตามพื้นอ่ะ นะเจอแล้วใช่ไหม
ถึงแล้ว
นะเจอไหมทุกคนดู
อ๋อ เดินทางนี้เร็วมาก
นะดูบ้านกันดิ เจอไหมอยู่ต้องบอกว่าทำเลอากาศดีมากนะมันอยู่ติดกับน้ำอ่ะมัน มันสมบูรณ์แบบเลยแต่ว่ามัน ไม่รู้สาเหตุอะไรถึงสร้างไม่เสร็จแล้วก็ทำไมถึง
ปล่อยร้าง
ปล่อยร้างแบบนี้นะ
แต่เห็นว่ามี พี่ พี เอส ซี นะ คอมเมนต์กันเข้ามาว่า คนส่วนใหญ่ที่เข้ามาทำบ้านในป่าเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นพวกกลุ่มนายทุนที่ทำงานเกี่ยวกับธุรกิจสีเทานะไม่รู้จริงหรือเท็จนะ
อืม อืม
แต่ว่าที่เขาแสดงความคิดเห็นมันก็ทำให้เราคิดได้อีกแง่มุมหนึ่งอะเนาะ
อันนี้เรายังไม่ตัดสินเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเจ้าของบ้านคือใคร อันนี้คืออาจจะเป็นความคิดเห็นแตกต่างกันไปนะ
อืม แล้วบ้านหลังใหญ่มากพี่ใหญ่อลังการมาก
ไหน วังเวงชิบหายทุกคน ต้องขออภัยที่พูดคำหยาบนะ
ตอนนี้ยังมีน้ำตกนะ เพราะว่าฝนเพิ่งตกไปเนาะ
วังเวงมากนะ ดูดิ บรรยากาศมันค่อนข้างจะเงียบแล้วก็มีแต่เสียงน้ำกับเสียงนก เนี่ยถ้าเรามาตั้งแคมป์กลางคืนนะบอกเลยว่ามีหลอนนะ กลางวันยังหลอนเลย
เอ่อมีพี่พี่ เอฟ ซี แบบคอมเมนต์มาอยู่นะว่าให้ออมมาตอนกลางคืนด้วย
อืม
แต่ว่าออมก็ยังไม่มีเพื่อนมาเนาะ
เห็นว่า
แล้วเจอกลางวันนี่กลางคืนก็ไม่เหลือแล้วแหละ
เห็นว่าช่องอ่าช่องของเดินทางสไตล์ออมแอมเนี่ย จะ อะไรวะแม่นเรื่องเรื่องหวยใช่ไหม
<laughs>
วันนี้เราจะได้เลขเด็ดกันหรือเปล่ามาดูกัน
นั่นน่ะสิ น่าจะต้องข้ามไปฝั่งนี้ไหม
นะ ตรงนี้มันหญ้ามันยาวเดี๋ยวรองเท้าเปียกเดินนิดนึง
ตกน้ำนะ
มา เดี๋ยวเราเข้าไปสำรวจข้างในกันนะ
ไปกระโดดไปเลย ลื่น หินชื้นนะ
แล้วก็มี เอฟ ซี หลายคนนะบอกว่า ให้ผมเนี่ย
<coughs>
จีบน้องอ่อมนะ แต่ผมก็ ยังเขินๆนะก็เป็นพี่เป็นน้องดีกว่าเนาะอ่อมนะ
ดูหน้าตานะ
ไม่ตามไม่หลอกครับ
ไม่พี่แฝดตอนนี้จีบไอ อะไรนะ
อ่ะดาวเรืองเหรอ
สาวดาวเรืองอยู่ไม่ใช่เหรอ
ดาวเรืองเป็นผีแล้วตายไปแล้ว
ตอนแรกพี่แฝดจีบนะพี่พี่
ไม่ไม่ได้จีบหรอกแค่ช่วยเหลือเขา
ตอนแรกพี่แฝดจีบนะได้ข่าวนะ
เดี๋ยวดูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปไปนำนำไปเลยพี่
เดี๋ยวแผนบรรยากาศรอบๆให้พี่พีด้วยว่า มันน่ากลัวแค่ไหน ดูดิ วังเวงมากพี่พี่ ผมไม่รู้จะพูดคำว่าวังเวงแบบไหนดีมันแบบเงียบเลย
แล้วเนี่ยไม่รู้ว่าออกมากับพี่แฝดเนี่ย
แล้วก็ตรงนี้มันจะเป็นห้องใต้ดินนะเจอไหมเนี่ยข้างล่างเนี่ย
เออเออก็อันนี้
ห้องใต้ดินเนี่ยไม่รู้ข้างในเนี่ยมีอะไรบ้างหรือว่าที่เจ้าของเขาห่วงห่วงไอ้ของที่อยู่ข้างใต้หรือเปล่านะเราก็ไม่รู้นะพี่พี่
เขาเคยนี่ละ อืม อันนี้ผมเคยเอากล้องไปให้ไปถ่ายให้พี่พี เอฟ ซี ดูแล้วด้านในอ่ะ
อืม
ถ้าคนที่ติดตามผมนะก็จะเห็น ก็จะเห็นบ้านหลังนี้ อุ้ย ไม่รู้ว่าวันนี้มากับพี่แฝดนะดาวนางดาวเรืองจะตามมาหรือเปล่าแอบกลัว แอบกลัวผีนางดาวเรืองอยู่นะเนี่ยพี่
นี่เดี๋ยวนะมาดูนี่
อ้าว ใครมาไว้วะ
มีการเอาไม้เนี่ยเป็นทางขึ้นลงนะดูใช่
ใช่เหรอ อืม
ใช้ไม้เพื่อเป็นทางขึ้นลงนะ ไม่รู้ว่าทำไปเพื่ออะไรนะ โล่งมากนะ ลองลงไหมล่ะแต่เหม็นเที่ยงขาวมาก เชื้อโรคทั้งนั้นเลยเหม็นเที่ยงขาวมากพี่พี่
เนาะ ไม่เสี่ยงดีกว่าเนาะ
มา
เฮ้ยเสียงอะไรอะ เสียงเหมือนคนพูดเลยเมื่อกี้
ตรงไหนที่เห็นตรงไหนที่เห็นพระนอนเลย
นอนนู่นฝั่งห้องน้ำ วิมืดมากเลยอะ แล้วบรรยากาศคือ เหมือนครึมๆอยู่เนาะตอนนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่อะ
ตอนนี้กลิ่นเที่ยงขาวแรงมากๆนะดูดิ
อืม
ทั้งฉี่ทั้งขี้เนี่ยกลิ่นเนี่ยเป็นเชื้อโรคเราจะไม่ค่อยได้ใกล้มากๆแล้วก็ต้องบอกว่า
ไม่ค่อยไปไกลเนาะ เสี่ยง
มาสองคนรู้สึกว่ามันอุ่นใจกว่านะตอนมาคนเดียวโคตรวังเวงเลย
คนมันมืดมากเข้ามามืดมากจริง
เฮ้ย เก้าอี้เหรอวะ
ๆนี่แหละตรงนี้แหละที่ออมเห็นพระนอนอะ
มีเก้าอี้วะ
เอาไว้ทำอะไรอะ เฮ้ยจริงๆเก้าอี้มันอยู่ข้างนอกไม่ใช่เหรอ
เออมีคนเข้ามาใช้งานที่นี่หรือเปล่าวะ
แปลกนะ
มาก
แบบเจออะไรแปลกปลอมเข้ามาเยอะเลยอ่ะ
ก็วันนี้เข้ามาอีกครั้งเพราะว่าเอาให้แน่ใจเพราะมาสองคนเนี่ยเราอาจจะสำรวจสำรวจได้ทั่วถึงกว่าถ้ามาคนเดียวมันรู้สึกว่ามันไม่กล้าไปแต่ละจุดอะมันดูวังเวง
อืม
มันเข้าไม่ถึงนะ บางทีเราอาจจะโดนตลบหลังก็ได้
อืม
ห้องเนี้ยสังเกตดีๆอ่ะมันเหมือนเป็นคราบอะไรบางอย่างที่มันไม่ใช่ น้ำทั่วไป
ฝากพี่ถือกล้องหน่อย
มันเหมือนเป็นคราบอะไรบางอย่างที่มันไม่ใช่น้ำนะพี่พี เอฟ ซี ดูดิ เป็นคราบบางอย่างที่มันคล้ายๆโลหิต นะผมไม่สามารถพูดคำว่า นั้นคำนั้นได้นะเดี๋ยวผมจะโดนแบนนะ นี่เป็นโถส้วมสมัยก่อนนะ ต้องบอกว่าที่เนี่ย ทำบ้านแบบว่าดูแบบแนว
กลิ่นแรงมากเหม็นสาบมาก
แนวเก่าๆด้วยแล้วก็ บ้านเนี่ยไม่ใช่หลังเล็กๆเลยบ้านเนี่ยหลังใหญ่มากครับพี่ เอฟ ซี
เหม็นสาบมาก
แล้วทำเลแม่งบอกเลยว่าดีสุดๆอ่ะติดน้ำอ่ะดูดิ เป็นบ้านหลังใหญ่ที่ติดน้ำนะ
เห็นมีคนมาจุดไฟข้างบนด้วยไหม
ใช่มันมีการมาตั้งแคมป์ตรงนี้ จุดไฟ
ไม่ไม่ไม่งั้นก็อีพวกที่ พานพวกป่าที่แบบว่ามาหลบเนาะ
พรานป่าหรือไม่ก็เป็นพวกอาพวกหนีกบดานมาอยู่ที่เนี้ย นะอะไรเป็นพวกอา
รอยก็ยังไม่เก่ามาก อากาศดีนะ อากาศดีมาก
โอเคทุกคน เดี๋ยวผมต้องออมจะนั่งตรงนี้แหละเราจะมาดูกันว่า
อืม
จะมีสิ่งปกติผิดปกติหรือว่าจะมีภาพที่เรามองไม่เห็นอ่าสิ่งที่เรามองไม่เห็นเนี่ย จะโผล่มาหรือเปล่าอ่ะ ออม
จริงๆ
ตามมึงนั่งนี่แหละ
อืมจริงๆแล้วเราไม่นั่งข้างในนะพี่กลิ่นมันสาบมันแรงมาก
เชื้อโรคทั้งนั้นเลยหายใจไม่ออกนั่งนี่แหละ
อืม เดี๋ยวมีพี่ เอฟ ซี คอมเมนต์อีกว่าใจกากนะไม่กล้าเข้าไปนั่งข้างใน
เราไม่ได้กากพี่พี่มาสองคนผมไม่กลัวเลยพี่พี่นะ ไม่กลัวเลยนะแต่ว่าเชื้อโรคต่างๆอ่ะมันเราต้อง save ตัวเองด้วย
เหม็นมากเหม็นค้างคาวแล้วก็เหม็นสาบตอนนี้รู้สึกเหม็นสาบมาก
เราไม่ได้กลัวอะไรงั้นนะพี่พี่ต้องเข้าใจตรงนี้ว่ามันเชื้อโรคเนี่ยถ้ามันเข้าไปแล้วเนี่ยเราไม่รู้ตัวนะเราไม่รู้ว่าเราจะเป็นอะไรไหมหลังจากนี้เราต้อง
แล้วก็
save ตัวเองด้วย
เห็น เอฟ ซี คอมเมนต์ว่าถ้ากลิ่นเหม็นสาบเขาบอกว่าจะมีอะไรนะสมิงเหรอ
อืมกลิ่นสาบของสมิงมันเป็นอ่า ผิวหนังมันแล้วก็กลิ่นสาบของขนมันนะไอ้พวกสมิงมันจะเหม็นตามภาษาสัตว์อยู่แล้ว ก็คือจะเหม็นสาบแรงมากๆสมิงเนี่ย แต่ไอ้กลิ่นสาบเนี่ยไอ้กลิ่นเหม็นเนี่ยมันเป็นกลิ่นของขี้ค้างคาว ฉี่ต่างๆที่มันส่งกลิ่นให้แบบหน้ามืดทุกคนนะ
อืม
มาเราจะอยู่อย่างนี้แหละนั่งรอดูว่าจะเจออะไรหรือเปล่านะ จะมีหรือเปล่านะ บ้านนี้หลังใหญ่มโหฬารมากพี่แล้วก็เป็นห้องใต้ดินแล้วก็เป็นแท้งเก็บน้ำข้างใต้นี้นะ ใต้นี่เป็นแท้งเก็บน้ำกับห้องใต้ดินนะพี่อลังมาก
อะไรอยู่ข้างบน
ฮะ
ข้างบนฝ้า
พี่ อ๋อบอกว่าเจอ มีบางอย่างอยู่บนฟ้านะไม่รู้เป็นอะไรนะ เป็นอะไรอะ มีอะไรอะ
เอ้า ไปไหนดีวะ
บนฟ้าเหรอ
ข้างบนนั่นน่ะข้างบนฝ้า
มันเป็นยังไง เป็นเหมือนรูปรูปแบบยังไงรูปร่างไง
มันดำๆเหมือนมีผ้าดำๆเหมือน แต่ว่ามันขยับได้นะ
ตอนถือกล้องไปมันไม่โผล่มานะแต่พอผมวางกล้องมันค่อยโผล่มานะ น้องบอกว่าเห็นเงาดำๆเหมือนกับ
หลายรอบแล้วที่เป็นแบบเนี้ยรอบที่แล้วที่พี่ เอฟ ซี ไม่เชื่อก็เพราะแบบนี้แหละจริง
น้องบอกว่าเห็นเป็นเงาดำๆโผล่มาบนฟ้าพี่นะ
ๆรอบที่แล้วเจอพระเต็มๆสองตาเลยนะแต่แบบว่าพี่ เอฟ ซี ไม่เห็นด้วยอ่ะ
เฮ้ยไม้อะไรวะเนี่ยอยู่บนไม้อยู่บนอยู่บนเนี้ย
ใช่ไหม มันมีไม้อยู่ข้างบนด้วยเหรอ
อยู่บนคานฝ้าเนี่ยดูดิ
ทั้งที่ฝ้ามันก็ผุแล้วนะ
หน้าไม้อะไรมันไม่พี่นะดูดิ
มันรับน้ำหนักไม่ได้แล้วแหละฝ้าน่ะ
ใช่ไง เดี๋ยวขอเช็ดกล้องกัน เฮ้ยมีอะไรแปลกๆหรือเปล่าวะ ใครอยู่บนอยู่ในนี้ก็ปรากฏตัวมานะครับ อยากให้เราไม้อะไรวะเนี่ย อยากให้เราช่วยอะไร อยากให้เราสื่อสารอะไรไหมอยากสื่อสารกับเราไหม ออกมาหากันแล้วนะครับผม อะไร ใครมอง
ไม่รู้อ่ะ
ทุกคน น้องอ๋อมบอกว่าเจอมีคนมองอยู่นอกนอกบ้านนะ แต่งตัวยังไงอ๋อม
ใส่เสื้อสีแดงอ่ะ
ใส่เสื้อแดงด้วย พี่น้องมองมีคนมองมาอยู่จากตรงเนี่ยตรงข้างๆเนี่ย ใส่เสื้อสีแดงมองมาหาเราไหมพี่นะ
อะไรวะ
มองมาหาเราไม่รู้ว่าเป็นใครน้องอ๋อมบอกว่ายืนมองเราอยู่ เฮ้ยเจ้าของบ้านเหรอ
ไม่น่านะ แต่ว่าถ้าว่าที่เนี่ยมันแบบจะหลอนจริงๆอะมันไม่น่าเป็นไปได้นะเพราะมันมีกลุ่มคนเลี้ยงวัวมาเลี้ยงแถวนี้ด้วยนะเคยได้ยินเสียงวัวไหม
อืมอืมอืม
ไม่รู้ว่าคนหรือเปล่าหรือว่า
เฮ้ย
เฮ้ย
เชี่ย เชี่ย มันโผล่หน้ามาตรงประตูเนี่ย โผล่หน้ามามองเลยตรงนี้เลยพี่พี่ ฮะ
ใช่เหรอ
โผล่หน้ามามองผมเลยพี่พี่
อุ้ย
ลูกหินมาจากไหนอะหอม
ร่วงมาไหมอะ
ลูกมาจากไหนอะบนฟ้าเหรอ ลูกหินเนี่ย พี่พี่ ผมไม่ได้โกหกนะผมเห็นด้วยสองตาผมนะพี่พี่นะ ผมอยู่ตรงนู้น
ไม่ลูกหินมาจากไหนด้านบนนี้ไม่มีหินสัก
ผมหันมาหันกล้องมาปุ๊บหน้าเนี่ยหายไปเลยนะโผล่อย่างนี้ตรงข้างประตูเลยนี่เลยออกไปตรงนี้ดิ
ไม่เอาอะกลัว
เนี่ยอาถือกล้อง เนี่ยเขาโผล่หน้ามองนี้เลยนะ นี่นะ เขาโผล่มองอย่างเงี้ยผมหันมาผมเจอเขาหันกล้องมาคือหายเลย เฮ้ย ไม่รู้หินมันตกมาจากไหนก็ไม่รู้นะพี่นะ เนี่ย ตกใจมาก
ถ้าทุกคนรู้ประวัติบ้านหลังเนี้ยเม้นต์มาได้เลยนะบางทีอ่อมกับพี่เล็กอาจจะไม่รู้อะ ทุกคนสามารถเม้นต์มาได้เลยว่าแบบเคยเจอในช่องใครหรือเปล่าแบบที่บ้านหลังเนี้ยที่มีประวัติอะ มีอะไรไหม
วะ เสียงอะไรวะ ดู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 ข้างนอกดิ เสียงแตกแล้วเสียงเสียงเริ่มสั่นแล้ว ไม่แน่ใจว่าเป็นคราบอะไรนะ ภาพมันชัดเจน
เฮ้ยมันมายืนอีกแล้ว มาดูเร็ว
ฮะ ไหน ไหน
เนี่ยนั่นน่ะ ไปแล้วไปอื้อหือ
คนหรือเปล่า
มันไม่ใช่เลยถ้ามัน
เป็นคนหรือเปล่า
เป็นคนมันจะไปเร็วขนาดเร็วขนาดนั้นวะ
เขามาซุ่มดูหรือเปล่า นะ หรือมันแอบอยู่ที่นี่หรือเปล่าแล้วมันหนีเราอยู่มันรอจังหวะให้เรากลับหรือเปล่าไอ้พวกที่มันแบบกบดานที่เนี้ย นะ
แปลกนะเรามาตอนเช้าแต่อะมันมืดลงมืดลงเรื่อยๆอ่ะ
พี่พี่ครับผมจะบอกเวลาตอนนี้นะเวลาเป๊ะๆตอนนี้นะ แปดโมงกว่าๆซึ่งเป็นเวลาเช้า
อ่ะ อ่ะเอาโทรศัพท์พี่มาเดี๋ยว
แต่ดูสภาพอากาศตอนนี้ดิ
เดี๋ยวดูกันว่ากี่โมงแปดหรือเก้าโมง
มันเหมือนกับเย็นมากอืม
อ่ะแปดโมงครึ่งนะพี่พี่
แปดโมงครึ่งนะพี่พี่นะ แปดโมงครึ่งแล้วต้องบอกเลยว่า อากาศแม่งยังกับห้าหกโมงเย็นอ่ะทุกคนนะมืดตึ๊บเลยพี่ไม่รู้สาเหตุอะไรนะ แล้วเมื่อกี้เห็นมาจากตอนที่เราเดินมาเราบอกพี่ เอฟ ซี นะว่าอากาศมันดี
อืม
แสงแดดออกปกตินะแต่อยู่ๆ
มีแสงส่องอ่ะ
ฟ้าครึ้มทั้งที่ว่าพวกผม ไม่รู้เรื่องอะไรเลยว่าทำไมเป็นอย่างนี้แล้วผมเข้ามาในบ้านร้างหลังนี้คือครึ้มไปเลยนะ นะแปลกมากแล้วก็เจออะไรแปลกๆหลายทีแล้วแต่ในกล้องอ่ะไม่เห็นไม่ชัดสักทีเลยพี่นะ
รู้ว่าเขาแบบว่าไอ้นี่ไหม อยากให้เรามาทำความสะอาดบ้านให้มันน่าอยู่อย่างนี้ไหม
เขาไม่ได้สื่ออะไรกับเราเลย ถ้าอยากให้ทำแบบนั้นก็มาบอกมาบอกมาเข้าฝันก็ได้ให้โชคลาภก็ยังดีนะไม่ใช่มาโผล่ๆหายๆนะ
ใช่บางทีถ้าสมมติว่า เราแบบเอาคนมาทำความสะอาดด้วยแบบชวนน้องกิจชวนพี่ใหญ่
อืม
ชวนช่องอื่นมาทำความสะอาดเนาะ
อืม
เขาอาจจะแบบว่าถ้าเรามาอีกอ่ะ อาจจะไม่เจออะไรแบบเนี้ย ไม่แบบไม่มาหลอกพวกเราอะไรเงี้ย ไว้ว่างๆเรามาทำความสะอาดดีไหม
ก็ดูถ้าว่างแล้วเข้ามากันได้
อืม
แต่เขาตั้งใจให้เราทำหรือเปล่าเขาอยากจะมีเจตนาให้เราอยากทำหรือเปล่า
เผลอๆเรามาทำความสะอาดแต่มาหลอกเรางี้เนาะ
เออ
อันนี้รอยอะไรอ่ะแบบเป็นรอยคราบๆอย่างเงี้ย น้ำเหรอแต่หลังคาตรงนี้ไม่รั่วนะ
หลังคาไม่รั่วแต่มีคราบบางอย่างเหมือนโลหิตเลยนะ นะพี่นะดูใกล้ๆนะพี่นะ นี่คือไม่มีการเตรียมเลยนะพี่นะผมมาเจอแบบ เจอครั้งแรกเลยนะ ครั้งนั้นผมมาผมไม่เจอนะพี่นะเพิ่งจะมาครั้งนี้แหละ นิ่งแล้วทุกคนนะตอนนี้ยังไม่มีอะไรเคลื่อนไหวนะ ก็ ผมก็ จะมาความจริงวันนี้แต่เหมือนกับ ไม่มี อะไรที่มันชัดเจนนะผมก็กลัวทำให้พี่ เอฟ ซี ดูแล้วเบื่อแล้วก็ เอฟ ซี ของน้องออมนะก็อาจจะคิดว่าเลอะเทอะหรือไม่ก็ ดูแล้วตลกหรือเปล่าแต่จริงๆแล้ว ผมพยายาม
ถ้าใคร เอางี้ดีกว่าถ้าแบบว่าใครจะชมด้วยความบันเทิงให้ชมด้วยความบันเทิงไปเนาะไม่ต้องวิพากษ์วิจารณ์สำหรับคนที่เขาแบบเชื่ออย่างเงี้ย
ใช่ อืม
คนที่เขาเชื่อก็มีคนที่เขาไม่เชื่อก็มีคือความคิดอืม
ผมพยายามจะถ่ายให้ทันแต่มันถ่ายไม่ทันจริงๆ หันมามันก็หายไปแล้วพี่นะเงาต่าง
คือมันแกล้งอ่ะทุกคนก็เหมือนที่อ๋อม ลงคลิปที่เจอคนบางบทไปแล้วอ๋อมไม่เจอ
ๆอืม
คือกล้องอ่ะมันไม่จับคนอ่ะ
อืม
แต่มัน แต่คือเราเห็นกับตาสองตาแต่กล้องมันไม่จับอ่ะ
อืม
คือแล้วแต่ความคิดแล้วแต่มุมมองของคนเนาะ
ใช่ อ่ะเดี๋ยวเรามานั่งสักครู่ดีกว่าถ้าไม่มีอะไรแล้วถ้าเจ้าของบ้านนี้เขาไม่แสดงตัวตนที่ชัดเจนเราก็จะไม่อยู่ละมันรู้สึกว่ามันเสียเวลาด้วยแล้วก็พี่ เอฟ ซี คงจะเบื่อด้วยกับการที่มานั่งรอแล้วไม่มีอะไรนะ ก็ผมขอกำลังใจ ให้ช่องเดินทางแซมแอมแล้วก็ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยด้วยฝากพี่ เอฟ ซี ทุกคนเอ็นดูพวกเราแล้วก็ขอบคุณที่ให้กำลังใจพวกเรามาโดยตลอดที่ทำคลิปมานะพี่นะแล้วก็หลายๆช่องที่ทำมา ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนแล้วก็ support เรามาเต็มที่นะ ต้องบอกเลยว่าพวกเราไม่มีสิ่งตอบแทนนอกจากทำคลิปนี่แหละตอบแทนทุกพี่ๆให้พี่ๆดูคลิปกันทุกวันนะ
อืม อืม
ก็ ก็ขอบคุณที่พวกเราคือส่วนหนึ่งในเขาเรียกว่าอะไร ในการดูคลิปของพี่นะในการดูหาดูต่างเรื่องต่างๆมากมาย เป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยที่ประสบ อ่าภัยพิบัติครั้งนี้เกี่ยวกับแผ่นดินไหวนะต้อง แสดงความเสียใจกับคนที่สูญเสียแล้วก็ให้กำลังใจกับคนที่ยังมีชีวิตสู้ต่อไปนะทุกคน ก็ไม่มีใครเลี่ยงได้นะ เรื่องมันจะเกิด ภัยพิบัติแบบนี้ภัยธรรมชาติแบบนี้ห้ามไม่ได้พี่นะตามที่ชีปะขาวเคยบอกผมไว้นะ ภัยพิบัติเรายังห้ามไม่ได้เลยเราจะห้ามอะไรกับพวกชะตาภารกิจต่างๆอ่ะมันห้ามไม่ได้อยู่แล้ว นะ ถ้ามีโอกาสนะน้องออกมาเจอชีปะขาวใช่ไหมเคยเจอใช่ไหม
เคยเจอแล้ว
ท่านเก่งมากๆนะนับถือท่านมาก
จะบอกว่าสองวันที่แล้วอ๋อมไป ขอหวยกับท่านนะท่านให้สามตัวตรงนะพี่ๆ
ๆอืม
สำหรับพี่ๆคนไหนที่ยังไม่ได้รับชมคลิปสามารถย้อนกลับไปชมคลิปได้เลย
อืม
สามตัวตรง
ชีปะขาว
ไม่ได้แปะหน้าไม่ได้แปะหน้าโปรไฟล์ไว้เพราะว่าพอแปะหน้าโปรไฟล์ไว้แล้วก็บอกว่าไม่บอกหวยทีนี้บอกไว้ในคลิปเลยไม่ได้แปะหน้าโปรไฟล์ไว้นะ
อืม
ให้พี่ๆไปฟังชมกันเอง รู้ที่มาที่ไปของท่านจะได้ ฟังคำสอนของท่านด้วยเนาะไม่ใช่เอาแค่ตัวเลขไปอย่างนี้เนาะ
อืม
ก็บุญวาสนามันก็ไม่เข้าใครออกใครนะพี่
เฮ้ย
ๆไหน
อะไรวะ ทุกคน มันยื่นมือออกมาข้างหลังน้องอ่อมนะ
ตกใจ
มันยื่นมือออกมาเหมือนกับมาทักทายกล้องพี่ๆเจอไหม ผมไม่รู้ว่าพี่ๆเจอไหมนะแต่ผมเห็นชัดมาก มันยื่นมือมาทักทายน้องอ๋อม ตอนนี้น้องอ๋อมหันหลังหันหน้ามาให้ผมอยู่เออกล้องมันจับกล้องมันจับได้หรือเปล่าผมไม่รู้นะแต่ผมมองเห็นนะ
ใช่เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปย้อนดูเดี๋ยวค่อยไปย้อนดู
เออเดี๋ยวพี่ๆย้อนดูนะพี่ๆนะ
โอเค
รีเพย์ดูนะพี่ๆนะไปทุกคน
งั้นกลับกลับก่อนดีกว่าพี่เล็ก
เดี๋ยวเราเดี๋ยวผมขอปิดกล้องแล้วก็เราดูสถานการณ์กันนะพี่นะ